ต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่ผมนนท์ ในเกม Line Rangers นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในวันปิดลีก พี วี พี นะครับ ก็เหลือเวลาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมง เกือบ สาม ชั่วโมง ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ลีก Master สองนะครับ ก็มีคนนกอยู่ที่ แปด แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะครบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วนะครับ ซึ่งจบ ในส่วนของ สัปดาห์นี้ไปก็น่าจะ เก้าพันเก้าร้อย พอดี ครับ <coughs> ก็ต้องขออภัยที่หายไปนานนะ ประมาณเกือบจะ สาม เดือนเลย ก็ประมาณว่าคอนเทนต์ในหัวตันๆนะ ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรลง เพราะว่ามัน เป็นเกมที่ สุ่มกาชานะครับ ก็เลย ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรต่อ แต่เรื่องถ้าจะทำให้ ไอ ดี แข็งแกร่งขึ้นยังไงนี่ผมพอพูดได้นะครับ เพราะว่าเคยลองมาหลายวิธีแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งทีมปัจจุบันนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะ ชึบ ลองเอาตัวอย่างบาวชาละวันนะครับ กลับมาเล่นดูนะ อ่ะ ทีมก็ประมาณนี้นะครับ บอทเอาแต่อัพแร่นะครับ ลองกดเอา อ่ะ ขนมแข็งลงก็ใช้อมตะแก้ทางมันครับ ก็น่าจะจบแบบไม่ยากเย็นอะไร อ่ะ จบไปแล้วนะครับ สัปดาห์แรก ซึ่งถามว่ารอบนี้ผมสุ่ม ไอ้นี่ไปหรือยังนะครับ ตัวละครใหม่ ซึ่งผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ นี่เลย <coughs> สมุดสะสม นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ เอ่อ ไทจินะครับ แล้วก็ในส่วนของยามาโตะ ซึ่งผมทำแค่ตัวของไทจินะครับ เป็นเก้าดาวอย่างเดียว เหตุผลเพราะว่ามันดีกว่า อารมณ์เหมือนดัตนะครับ ตัวนี้แต่เป็นธาตุไฟ ซึ่งก็ต้องรอหลังจบเดือนนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ <coughs> แต่ความสามารถก็ถือว่าดีนะ สตันไหวพริบนะครับ แต่ก็ถือว่า skill แม่นนะครับ แต่ว่าออกยากไปนิดนึง อ่า ซึ่งผมใช้ ดวงในการสุ่มที่ถือว่าดีมากครับ หมดไปประมาณเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ก็ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใบนะครับ สำหรับการรอ เอ่อ ธาตุ มืดหรือเปล่าเดือนหน้า หรือแสง แล้วก็มีส่วนของตั๋วที่ซ่อนไว้ในกล่องของขวัญอีกนะครับ ก็เก็บไว้อีกตั้งแต่ สิบสอง วันที่แล้วนะ หนึ่ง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  แล้วก็ ตั๋วจากการ stage วิ่งนะครับ สิบเจ็ด ใบ ก็น่าจะได้อีกประมาณในนี้อีกประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ใบ น่าจะถึง แล้วก็น่าจะได้ในส่วนนี้อีกประมาณ ห้าหก ใบนะครับนี่ <coughs> ส่วนกระดาษพิกเซลผมเก็บไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเกียร์นะครับผมสุ่มไปประมาณ แปดร้อย นะครับ ได้เกียร์นี้มา ซึ่งเป็นเกียร์ที่ต้องการพอดีนะ <coughs> เพราะว่าเริ่มถึงช่วงที่ต้องปรับเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับ เพราะว่าต้องการอัปเกรดธาตุนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้น่าจะไม่ไหว แล้วก็ส่วนของเมกุมินก็ใส่ option เป็นอัปเกรดธาตุเหมือนกัน ก็ช่วงนี้ทีมก็เข้าสู่ช่วงการอัปเกรดธาตุเป็นหลักแล้วนะครับ ปกติผมจะใช้รถแร่เป็นหลักนะ แต่ว่ายิงไม่ค่อยเข้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นอัปเกรดธาตุแทน อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีมนี้น่าจะพอไหว ซึ่งการจัดทีม เอ บี ก็ถือว่าผมจัดทีมไม่ได้มั่วๆนะครับ จัดทีมแบบว่า ค่อนข้างใช้ความคิดนะ ทีม A ผมจะเป็นทีมที่ มีบราวน์ โยมทูตนะครับ แล้วก็ เซลลี่ฟิชเชอร์ เอ้ย เออ ถูกละ แล้วก็เซลลี่นากาปูนะครับ เหตุผลเพราะว่ามัน เป็นตัวแท้งที่ทีมสมดุลที่สุดแล้วนะ แต่เราจะแพ้จบเลย ยิงไฟโหดจัด อ่ะได้สองคนนกนะครับ อ่ะ ทีมนี้น่าจะพอสู้ได้ นี่ครับ เห็นไหมบาวยมทูตผมพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ เพื่อไปดึงพื้นที่ในการเล่นนะครับ เห็นไหมเราจะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ เห็นไหม สบาย เพราะผมใช้บาว ไกลทองด้วย ในการเพิ่ม damage ระยะไกลนะ นี่ก็ประมาณนี้ ก็น่าจะ no item ได้แบบสบายๆเลยนะ เรียบร้อยครับผม นี่นะ ทีมก็ประมาณนี้ ซึ่งอาทิตย์นี้ผมก็น่าจะจบในลีก Master สองนะครับ คนนี้ ไม่ขึ้น hyper ด้วย ก็สมบัติ hyper ดีอยู่นะ เอ่อผมลืมพูดไปว่าผมก็ใช้ไทจิในทีมป้องกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีมป้องกันแล้วกัน ว่าทีมป้องกันป้องกันเป็นยังไงนะณปัจจุบัน อืมวันปิดลีกครับผมยังเดือด อืม บอทก็โหดเกิน โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะ ซึ่งเพชรทั้งหมดนะครับผมจะเอาไปลงในส่วนของประมาณสามช่วงหลักๆแล้วนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือช่วงคริสต์มาสนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าจะมีเกียร์อะไรแปลกๆมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ช่วง ปีใหม่ ไม่รู้ว่าจะมีดาบราชาจระเข้กลับมาขายหรือเปล่าผมก็รอกลับมาขายอยู่ แล้วก็อีกช่วงนึงก็คือช่วงของ เอ่อเซตจันทานะครับ ก็มีประมาณสามช่วงนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมจะไม่เอาเพชรไปลงทุนกับ Ranger เท่าไหร่ ยกเว้นถ้ามันตัวสำคัญจริงๆเช่นมาเสริมทีมได้ก็จะเอานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สุ่มด้วยตั๋วไปกับ เพชรไก่นี้ไป ก็ถือว่าดีแล้วที่ได้ชิ้นนี้มานะครับ อ่ะประมาณนี้ อืม อ๋อรับไปแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เปิดผมก็ยังไม่ได้รับเอ่อกระป๋อง อี เอฟ พี นะครับเดี๋ยวผมไปรับเอ่อวันที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่าเดือนนี้ ยังมีสามสิบวันวะ ครับผมไปรับสิ้นเดือนนะครับแล้วก็เอากระป๋อง อี เอฟ พี ไปใช้ในเดือนของท่าแสงมืดใหม่ นะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของกิววอลนะครับ รับไป ไม่ได้อะไรเลย อ่ะกิววอลสามจะเริ่มในอีกสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หรือเปล่า ว่าส่วนตัวแล้วถ้าจะเป็นเกียร์ประเภทตามสายเช่นสายพลังไหวพริบว่องไวเงี้ย ต้องเป็นไม่สิ้นปีก็กิจกรรมพิเศษเช่นครบรอบนะครับครบรอบปี ไม่แน่ก็ต้องเป็นพวกแสงมืดนะครับจะเป็นเกียร์พิเศษที่เป็นสาย ส่วนถ้าเป็นเกียร์ collabo ก็จะเป็นเกียร์ธาตุนะครับก็ซึ่งก็ต้องลุ้นว่าธาตุนั้นเป็นธาตุอะไร แต่ส่วนตัวแล้วเกมนี้นะครับ ธาตุลูกรักที่สุดก็คือธาตุพืชนะ รองลงมาก็คือธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟตามลำดับนะครับ ส่วนตัวแล้วก็แนะนำว่าเอาธาตุพืชไว้ก่อนนะ อืม ประมาณนี้ แต่ถ้าธาตุมันก็จะดีหน่อยก็คือตรงมีอัปเกรดธาตุนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากได้เกียร์ตามสายมากกว่า เพราะผมนะคิดว่าในอนาคตน่าจะต้องมีตัว ranger แสงมืดดีๆเข้ามา ซึ่งตอนนั้นผมก็ต้องการเกียร์ที่ต้องมาใส่กับตัวมันนะครับ ซึ่งหลักๆเลยผมอยากจะได้ เอ่อ คิดว่าวนๆน่าจะใช้กัน แต่ก็ ไม่น่าใช้กันเยอะ นี่นะ ซึ่งผมอยากได้ดาบราชาจระเข้นะครับ ส่วนตัวแล้ว ขอสัก สักสองเล่มก็ดีก็พอแล้วนะครับ สองเล่มนี่คือถือว่าโอเคละ ได้สามขึ้นมาก็คือเยี่ยมนะครับ ได้ชิ้นเดียวก็ ก็โอเค ดีกว่าไม่ออกนะ ถ้าได้ชิ้นเดียว อืม ลุงยุทธนะครับก็ไอดีโหดนะครับ ซึ่งไอดีผมนะครับ ผมยัดเน้นตัวตัวตัวนะครับ เมกูมินยัดตัวเดียวเห็นไหม เพื่อเอามาลดระยะเวลา cooldown ranger นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามวินาที อ่า ประมาณนี้ ตัวอื่นก็ยัดอย่างหนึ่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 ง มีแค่ตัวเนี้ยที่ยัดสองตัวนะ เพราะว่า ยัดเมื่อก่อน กะว่าจะทำ max นะครับ แต่ก็เปลืองกบ ก็เลยไม่เอา ทีมมันก็เลยจะโลโลนิดนึง ไม่ max สักตัว มีแค่บาล็อกครับ ตัวเดียวที่ max อ่า ประมาณนี้ อ๋อใช่ ทีมป้องกัน ลืมพูดถึงนี่ครับ ซึ่งเนี่ยครับ ผมก็ใช้เกียร์ประมาณนี้ ไทจิ ต้านร้อยหลบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจบเดือนนี้ไปแล้ว แร่ก็น่าจะต้อง มีการปรับเปลี่ยน ซึ่งต้องหาเกียร์แร่ชิ้นกลางนะครับ ลดแร่ให้มัน ซึ่งตอนนี้มาใส่เป็นลดเวลา cooldown ranger อยู่ กับวันนี้เพิ่มพลังชีวิตไป จะได้ถึกๆนะครับ อ่ะ ทีมปัจจุบันก็ประมาณนี้ เลี้ยงไว้ยังถือว่าเป็นตัวที่โหดนะครับครับผม อ่ะ หมดละ อืม อ่ะ ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวณปัจจุบันนะครับ ก็รอรู้ในเดือนหน้าไปพร้อมกัน ก็ใกล้จะ ถึงเวลาแสงมืดใหม่แล้ว ก็คงจะมีประมาณนี้ก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มสำหรับคนที่อยากได้โคโลโบในรอบนี้ครับ ขอทุกคนโชคดี บายครับผม
Summer.